ซ่อนรักในวังลับ บทที่สิบห้า ข้านั่งอยู่บนเตียงด้วยความช่วยเหลือจากผู้สูงศักดิ์ที่สุดในแผ่นดิน ระหว่างเราไม่มีใครเป็นผู้เริ่มบทสนทนา ข้าเองก็เคยชินกับเขา ในยามที่อยู่ลำพัง เขามักจะไม่ใช่ผู้ที่เริ่มบทสนทนาอยู่แล้ว ด้วยความที่พยายามจะลืมๆเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไป และบางอย่างที่ยังติดอยู่ในหัวใจ จึงทำให้ข้าเอ่ยถาม ฝ่าบาทเพคะ พระชายาเป็นอย่างไรบ้างเพคะ บ่าวหายมานานถึงเพียงนี้ พระชายาคงเป็นห่วงแล้ว แล้วบ่าวจะย้ายกลับไปตำหนักฮาวาเลอร์ได้เมื่อใดเพคะ ดวงตาดำจัดคู่นั้นมองมา แววตาที่ข้าไม่อยากเห็น พาดผ่าน ปลายนิ้วขาวไล้ข้างแก้มข้าอีกครั้ง บางอย่างที่ข้าพยายามก่อกำแพงปิดกั้นมันเอาไว้ เพียงเพื่อจะหลอกตัวเองว่ามันไม่จริง ก็เหมือนจะทะลักทลายลงมา หากข้าพยายามเอ่ย แล้ว แล้วพวกโจรเหล่านั้นทรงจับได้แล้วใช่หรือไม่เพคะ พวกมันเป็นโจรจากที่ใด พวกมัน ร่างสูงรั้งข้าเข้าสู่อ้อมกอด เสียงทุ้มเอ่ยแผ่วเบา เจ้ารู้ดีอยู่แล้ว เจ้ารู้ดี ข้าปล่อยให้น้ำตารินหลั่ง โดยไม่พยายามกักเก็บมันไว้อีก ใช่ ข้ารู้ดีอยู่แล้ว รู้ดี เพียงแต่ไม่อยากยอมรับมัน ไม่อยากยอมรับว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นเพียงความโง่งมของข้าเพียงผู้เดียว ในตำหนักแห่งนี้ไม่มีความรักใดอยู่เลย เป็นโลกที่งดงามราวกับสวรรค์ ผู้คนสวมใส่ผ้าไหมงดงาม และเครื่องประดับล้ำค่า แต่กลับปราศจากหัวใจ ความหวังดี ความปรารถนาดีของข้าไม่ได้มีคุณค่าราคาใด สิ่งที่ข้าพยายามทำมาทั้งหมดไม่ได้มีความหมายใด ข้าโทษความอ่อนโยนของอ้อมกอดนั้น โทษมือที่ลูบไล้แผ่วเบาที่แผ่นหลัง โทษทุกสิ่งที่ทำให้ข้าปล่อยให้ตัวเองอ่อนแออย่างที่ไม่เคยมาก่อน หลั่งน้ำตาออกมาอย่างไม่พยายามกักเก็บไว้ เพียงคืนนี้ เพียงคืนนี้ที่ข้าจะหลั่งน้ำตา เพื่อวันพรุ่งนี้ข้าจะกลับมามีสติ กลับมาเป็นข้าคนเดิม เรื่องราวที่ข้าเคยสงสัยในชาติภพก่อน กลับมาให้ได้ขบคิดอีกครั้ง เหตุใดผู้คนถึงได้เลือกที่จะทำลายความเชื่อใจของผู้อื่น เหตุใดคนเราจึงเลือกความสุขที่ฉาบฉวยมากกว่าจะรักษาความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรือชีวิตที่เรียบง่าย หรือเป็นเพราะข้าผ่านมาแล้วชีวิตหนึ่ง จึงรู้ดีว่าไม่ว่าจะไขว่คว้าอะไรมาได้มากเท่าไหร่ หากยามที่ต้องจากลาก็ไม่สามารถนำอะไรมาด้วยได้เลย จะรักแค่ไหน หวงแหนเพียงใด ก็กลายเป็นเพียงแค่ฝันชั่วคืน เพียงเท่านั้น ข้านั่งนึกย้อนถามตัวเองว่าเหตุใดจึงปล่อยให้ตนเองเดินมาถึงจุดนี้ ข้าปล่อยให้ตัวเองผูกพันกับบางคนจนละทิ้งสัญชาตญาณของตัวเอง เพียงเพราะได้ออกมาใช้ชีวิตในโลกสว่าง ไม่ได้อยู่ในโลกมืดอย่างที่เคยผ่านมา คิดเอาเองว่าในชาติภพก่อน โลกสีเทาใบนั้นหล่อหลอมให้ผู้คนล้วนแข่งแย่งชิงดี ลืมความรู้สึกบริสุทธิ์ที่มีในหัวใจ ทำให้ข้าเลือกที่จะเดินบนโลกมืดได้โดยไม่รู้สึกผิดมากมายนัก แต่แล้วใครจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วข้าก็ยังเดินไปสู่เส้นทางที่ถูกหักหลังอยู่ดี ข้าไม่แน่ใจว่านั่งอยู่อย่างนี้มานานเท่าไหร่ รู้แต่บางอย่างในหัวใจเหมือนถูกทำลายอีกครั้งกับสิ่งที่ได้รับรู้ จนไม่อาจข่มตาได้แต่นั่งเหม่อเช่นนี้ คนที่ลูบหลังข้าทั้งคืนนั้นหายไปตอนใดก็ตอบไม่ได้ รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ลั่วหลานมาขออนุญาตปรนนิบัติข้าเช็ดเนื้อเช็ดตัว จนกระทั่งเสร็จสิ้นเรียบร้อย ลั่วหลานจึงเอ่ยถาม มี่กูกู จะรับอาหารเลยหรือไม่เจ้าคะ มี่กูกู เจ้าเรียกข้าว่ามี่กูกู ข้าทวนคำนาง เหตุใดข้าเพิ่งจะมาสะดุดใจเอาตอนนี้นะ หากเป็นเมื่อก่อน เจ้าคะ ลั่วหลานมองข้าด้วยความสงสัย หากข้าเพียงโบกมือละทิ้งสิ่งที่ยังวนเวียนในหัว เอ่ยปากขึ้น ไม่มีอะไร ไปยกสำรับมาเถิด ข้าหิวแล้ว เจ้าค่ะ ลั่วหลานถอยออกไปจากห้อง ข้าถึงได้ทบทวนที่ผ่านมา มี่กูกู ไม่ใช่จื่อเถิงกูกู จริงๆแล้ว ข้าควรจะรู้ตัวตั้งนานแล้ว ในโลกนี้ไม่มีนางกำนัลที่ชื่อจื่อเถิงอีกแล้ว จื่อเถิงผู้นั้นตายไปจากเหตุโจรปล้นแล้ว ที่นี่มีเพียงมี่จื่อ มี่กูกูที่บาดเจ็บเท่านั้น ข้าเผยยิ้มกับความเอาใจใส่ของคนผู้นั้น บอกตัวเองว่าเป็นเพียงความตื้นตันใจ แค่เพียงเท่านั้น ราวๆหนึ่งเดือนต่อมา แผลข้าก็ดีพอที่จะทำให้สามารถลุกนั่งเดินเหินได้อย่างถนัด ต้องขอบคุณฝีมือการนวดแผลของลั่วหลาน ที่ทำให้ตอนนี้แผลข้าดูดีทีเดียว แม้กระทั่งหมอยังบอกว่าหากทำไปเรื่อยๆ อาจจะไม่เหลือรอยแผลเป็นด้วยซ้ำ ข้าแทบหลั่งน้ำตากับข่าวดีนี้ ไม่เสียทีที่ทนเจ็บมาตั้งนาน แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังต้องทนอยู่ที่เรือนหลังเล็กนี้อยู่ดี ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ แม้ใจจะอยากรู้เรื่องราวภายนอกเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำได้อย่างใจ เอาเถอะ เขาไม่อยากให้รู้ ไม่รู้ก็ได้ นี่ไม่ได้น้อยใจหรอกนะ บอกเลย ระหว่างที่ได้แต่นั่งหายใจทิ้ง ข้าพยายามถามลั่วหลานว่าข้ามีตำแหน่งอะไรในตำหนักหลงซ่าน ลั่วหลานกลับมองข้างงงๆ เหมือนจะถามว่าข้าเองยังไม่รู้ แล้วนางจะรู้ได้อย่างไร ตำแหน่งสูงกว่านางอีก จนในที่สุดข้าเลยต้องล้มเลิกที่จะรู้ ปล่อยมันไปตามเรื่องราว จะไปถามคนที่รู้ดีที่สุด พี่ท่านก็ดำรงตนเป็นวิญญาณ ไม่เคยมาให้เห็นตัว มีเพียงดอกจื้อเหยียน วางไว้ข้างหมอนทุกคืน ให้รู้ว่ามานะ แต่ไม่แสดงออก ทำเอาใจที่อยากจะโกรธ ก็โกรธไม่ลง ได้แต่เก็บรวบรวมดอกไม้ที่ได้มา ทำเป็นดอกไม้แห้งเก็บไว้ ไม่ใช่อะไร เสียดายดอกไม้ที่ต้องถูกเด็ดมาอย่างเสียเปล่าเท่านั้นเอง ปล่อยให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ข้าก็เบื่อ นอกจากจะกินกินนอนนอนแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไร กลัวว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้สักวัน คงต้องกิ้งแทนเดิน ข้าจึงชวนลั่วหลานให้มาช่วยกันทำน้ำมันหอมบ้าง เครื่องประทินโฉมบ้าง ตามที่ข้าถนัดแก้เบื่อ วัสดุอุปกรณ์ก็แสนจะสะดวกสบาย อยากได้อะไรบอกองครักษ์ที่เฝ้าอยู่หน้าเรือน เดี๋ยวก็ได้มาเอง ข้าลองสั่งอะไรที่หายากๆ ก็ยังอุตส่าห์หามาได้ เรียกว่าชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้เลยทีเดียว ไม่ต้องบอกเลยว่าเบื้องหลังความสะดวกสบายนี้เป็นเพราะผู้ใด ลั่วหลานเองก็ดูสนอกสนใจไม่ใช่น้อย แถมเป็นเด็กหัวไว ข้าสอนไม่กี่ครั้ง นางก็ทำได้ บางอย่างยังเอาไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้อีก สร้างความปลาบปลื้มให้ผู้สอนอย่างข้ายิ่งนัก จนถึงกับคิดจะถ่ายทอดความรู้ด้านนี้ให้นางจนหมดไส้หมดพุง แถมได้ประโยชน์ตรงที่ข้าสอนอะไรก็ต้องเป็นหนูทดลองให้นางด้วย ให้นางได้ทดลองฝีมือ ข้าเองก็ได้ความงดงาม แหม มีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษจริงๆ วันนี้ในขณะที่ข้ากำลังโบกมาร์กสูตรพิเศษบนหน้าตามประสาคนไม่มีอะไรทำเท่านั้น ลั่วหลานก็เดินเข้ามาบอกว่าฝ่าบาทต้องการพบข้า แม้ตอนแรกจะสงสัยว่าทำไมจู่ๆคนที่หายไปนานจนแทบจะลืมหน้าไปแล้วถึงมีคำสั่งเช่นนั้น แต่เพราะคนมาเชิญคือเฟิงกงกงที่อยู่ข้างพระวรกาย ข้าจึงได้แต่ลุกขึ้นแต่งตัวเดินตามเฟิงกงกงไปแต่โดยดี เส้นทางที่เดินไปคุ้นตาขึ้นทุกที ข้าได้แต่สูดลมหายใจลึก ก้มหน้าซ่อนสายตา เดินตามหลังเฟิงกงกงไปอย่างกระชั้นชิด เก็บกดทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึกที่เหมือนจะประทุขึ้นมาภายใต้ใบหน้าเรียบเฉย เหมือนไม่รู้สึกอะไร เข้ามาในตำหนักฮวานเลอร์ที่คุ้นเคย หากบรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความสับสน กลิ่นเลือดจางๆในอากาศ บ่าวหญิงที่ลำเลียงอ่างน้ำที่ผสมไปด้วยสีแดงของเลือด วิ่งวนสวนกันไปมา ทำให้ข้าไม่กล้าคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ กลุ่มคนแปลกหน้าที่ข้าไม่เคยเห็น เดินสวนไปมา ทุกสีหน้าดูร้อนรน จนข้าได้แต่ก้มหน้า เดินตามหลังเฟิงกงกงไปหยุดในห้องที่เคยเหยียบเข้ามานับครั้งไม่ถ้วน หากคราวนี้แต่ละย่างก้าวที่เดินเข้ามา ข้ารู้สึกราวกับว่าขาทั้งสองข้างถูกถ่วงไว้ด้วยตะกั่ว จนแทบไม่อยากก้าวเข้าไปเผชิญความจริง เฟิงกงกงทำสัญญาณให้ข้าหยุดยืนตรงฉากที่กั้นไว้ข้างๆกัน ด้านหลังฉากข้ารู้ว่าผู้ใดอยู่ตรงนั้น หากแต่ข้ากลับไม่แน่ใจในสถานการณ์แม้แต่น้อย ถึงจะเดาได้รางๆว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การที่ต้องมายืนตรงนี้ก็ทำให้ข้าไม่สามารถคาดเดาว่าเพื่ออะไร ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ เสียงที่คุ้นเคยก็เอ่ยขึ้นสั่นพร่าอย่างอ่อนแรง ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้ได้เช่นไรเพคะ แล้วลูก ลูกของเราเล่าเพคะ ข้าเพิ่งคลอดเขาออกมาเพื่อพระองค์ แต่ฝ่าบาท เราย่อมเลี้ยงดูเขาให้ดี ไม่ต้องเป็นห่วง เสียงทุ้มที่ข้าคุ้นเคยเอ่ยตอบ เพราะเหตุใดเพคะ เพราะเหตุใด หม่อมฉันทำสิ่งใด ฝ่าบาท เหตุใดพระองค์จึงตัดสินโทษตายให้หม่อมฉัน เสียงอ่อนหวานที่คุ้นเคยทำให้หัวใจข้าสั่นไหว หากยังคงนิ่งงัน เจ้าควรจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าทำสิ่งใดลงไป คงไม่ต้องให้ข้าสาธยายดอกกระมัง สิ้นคำพูดนั้นก็เหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง ข้าอยากปิดหูไม่ให้ได้ยินอะไรไปเสีย แต่สมองกลับสั่งให้ข้าฟัง และจดจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้ขึ้นใจ เสียงหัวเราะแหลมสูงที่ไม่คุ้นเคย บังคับให้ข้าเลิกคิดทุกสิ่งในใจ ได้แต่จ้องฉากกั้นตรงหน้า ราวกับจะจ้องให้ทะลุไปถึงอีกคน <laughs> เพราะนางใช่ไหมเพคะ เพียงเพราะบ่าวชั้นต่ำผู้เดียว พระองค์จึงตัดสินโทษตายให้หม่อมฉัน ไม่มีเสียงตอบจากอีกคนในห้อง หากแต่หญิงหนึ่งในห้องนั้นยังเอ่ยต่อ ใช่เพคะ หม่อมฉันเป็นคนสั่งฆ่านางเอง แล้วอย่างไรเล่า มันเป็นแค่บ่าวชั้นต่ำไร้หัวนอน หากข้าจะกำจัด แล้วข้าผิดเช่นไร เสียงหวานที่ข้าคุ้นเคย เกี้ยวกราดอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน อย่าคิดว่าหม่อมฉันไม่เห็น ยามที่พระองค์มองมัน ที่หม่อมฉันได้อุ้มครรภ์มังกร ก็เพียงให้พระองค์สมปรารถนาไม่ใช่หรือเพคะ ทรงหวังให้หม่อมฉันมอบนางให้พระองค์ในระหว่างที่หม่อมฉันตั้งครรภ์ เหตุใดหม่อมฉันจะไม่รู้ ผิดแล้ว เราไม่เคยต้องการให้จือเถิงเป็นสนม เราเอ็นดูนาง ต้องการให้นางเป็นเพียงนางกำนัลข้างกายเจ้า และออกเรือนไปเมื่อถึงเวลาเพียงเท่านั้น เสียงทุ้มยังเอ่ยเรียบเรื่อย เหมือนพูดเรื่องดินฟ้าอากาศทั่วไป ไม่ได้ใส่ใจกับพายุอารมณ์ของอีกคน หม่อมฉันไม่เชื่อ พระองค์ปรารถนานางเพียงใด หม่อมฉันที่อยู่ข้างเคียง มีหรือจะไม่รู้ แต่ช่างเถิดเพคะ อย่างไรเสีย ต่อให้หม่อมฉันตาย นางก็ไม่กลับมา ไม่กลับมาอีกแล้ว ถึงหม่อมฉันจะตาย หม่อมฉันก็ไม่เสียดาย พระชายาราวกับจะเสียสติไปแล้ว นางหัวเราะราวกับคุ้มข้าง หากเสียงทุ้มต่ำยังเอ่ยบอกเรียบเรื่อย ราวกับไม่ใช่เรื่องสำหลักสำคัญ รู้หรือไม่ เหตุใดเราจึงต้องปล่อยให้เจ้าตายเงียบๆ ทั้งๆที่เจ้าวางแผนใส่ร้ายจวงเฟย วางยาฮองเฮา เสียงหัวเราะคุ้มข้างนั้นหยุดชะงักลงทันที เสียงที่เอ่ยถามเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฝ่าบาท ทรงรู้ เซินฉางหุย จวงเฟย อาจจะไม่ฉลาดนัก แต่นางก็รู้ดีว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร นางไม่หาเรื่องใส่ตัวดอก เจ้าที่ไม่มีจื่อเถิงแล้ว ยังมีความทะเยอทะยานบางตา ช่างโง่งม แผนการชั้นต่ำของเจ้า ไม่มีใครมองไม่ออก เรารู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเจ้าจะทำสิ่งใด หมาย หมายความว่า ใช่ เรารู้ว่าเจ้าจะลงมือ เราถึงได้บอกว่าเจ้าไม่ฉลาด ไม่เลย เราต้องการลูก แต่ไม่ต้องการแม่ตั้งแต่เจ้าลงมือฆ่าจือเถิงแล้ว ที่เราอดทนก็เพราะตระกูลเซินยังสำคัญกับราชสำนักมากกว่าที่จะต้องมาล่มสลาย เพราะบุตรอนุใฝ่สูงผู้หนึ่ง เรื่องโสมมที่เจ้าทำ อย่าคิดว่าผู้อื่นจะไม่รู้ ที่ข้าปล่อยเจ้ามายาวนานถึงวันนี้ ก็เพียงเพื่อองค์ชายน้อยเท่านั้น ข้าได้ยินเสียงเสียดสีของผ้า ทำให้พอเดาได้ว่าผู้ที่อยู่ด้านในกำลังจะเดินออกมา เสียงทุ้มเรียบเรื่อย ติดจะเย็นชายังเอ่ยให้ได้ยิน และยังเป็นสิ่งตอบแทนที่เจ้าทำให้เรารู้ว่าบางอย่างก็สำคัญเกินกว่าที่เราจะปล่อยให้หลุดมือ ข้าพาตัวเองมายืนข้างเตียงวิจิตรงดงามที่ร่างงามคุ้นตาของข้านอนอยู่บนนั้น จมูกยังได้กลิ่นคาวเลือดเข้มข้น สีหน้าของพระชายาที่มองมาทำให้ข้าขี้ยิ้ม ในขณะที่มือยังทำหน้าที่พับมุมผ้าห่มคลุมร่างนั้นอย่างเคยชิน ร่างงามที่ซีดเซียว รวมทั้งเลือดที่ยังหลั่งริน พอจะทำให้ข้ารู้ว่าคนตรงหน้าเหลือเวลาอีกไม่นาน เจ้า เจ้า บ่าวมี่จือได้รับหน้าที่ให้มาส่งพระชายาเป็นครั้งสุดท้ายเพคะ ข้าบิดผ้าชุบน้ำที่อยู่ข้างเตียงเช็ดใบหน้าที่เคยงดงามนั้นแผ่วเบา ดังเช่นที่เคยทำมาในทุกวันที่อยู่ด้วยกัน ไม่ใยดีกับท่าทีต่อต้านที่นางพยายามทำ ผิวกายขาวนวลเนียนกระจ่างใส ราวกับจะบีบน้ำออกมาได้ ถูกข้าบรรจงเช็ดไปทุกที่ คราบเหงื่อไคล คราบน้ำตา ทุกความสกปรก ข้าได้เช็ดจนหมดสิ้น จื่อเถิง ทำไม เจ้า ยังไม่ตาย นางกำนัลชื่อจื่อเถิงตายไปแล้ว หม่อมฉันคือมี่จื่อ แห่งตำหนักหลงซ่านเพคะ <laughs> ในที่สุด ในที่สุด ฝ่าบาท ร่างที่อยู่ตรงหน้าเหมือนจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง ข้าจึงหยิบหวีที่หน้าคันฉ่องออกมา ค่อยๆสางผมดำขับนั้นด้วยความทนุถนอม ฝ่าบาทเพียงหวังให้พระชายาได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด อย่าได้ทรงกังวลพระทัย บ่าวจะดูแลพระชายาเองเพคะ ดวงตาที่เคยทอประกายเอื้อเอ็นดู ทอดมองข้าด้วยสายตาหวาดกลัว ร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน พยายามเบี่ยงหนีมือข้าที่จัดแต่งทรงผมยุ่งเหยิงนั้นให้เป็นระเบียบ กระทั่งเส้นผมเรียงตัวสวยจนข้าพอใจ จึงถอยออกมาหยิบบางสิ่งที่โต๊ะเครื่องแป้งอันคุ้นเคย ปิ่นหยกเรียบง่ายที่ข้าเห็นพระชายาจับบ่อยๆ ถูกข้าหยิบขึ้นต่อหน้าร่างบนเตียง เสี่ยวเจียว คือเจ้าของปิ่นนี้ใช่ไหมเพคะ ร่างนั้นกระตุกก่อนจะเบิกตากว้าง หากข้าเพียงยกยิ้มและหยิบปิ่นหยกนั้นมาประดับให้ที่ผมเงางามแม้อีกฝ่ายไม่ยินยอม บ่าวปักไว้ให้ เผื่อว่ายามที่พระชายาลงไปที่ปรโลกแล้วจะได้คืนนางด้วยตนเอง เจ้า เจ้าต้องการอะไร บ่าวหรือ บ่าวจะคาดหวังสิ่งใดได้เพคะ กระทั่งเสี่ยวเจียวที่อยู่กับท่านมาตั้งแต่เยาว์วัย ท่านยังสามารถสละนางได้ นับประสาอะไรกับเบี้ยที่หมดประโยชน์เช่นบ่าว ร่างนั้นยังพยายามจะถอยหนี แม้ว่าร่างกายจะไร้เรี่ยวแรง ข้าเห็นอีกฝ่ายกระตุกเบาๆ หมอหลวงที่ยืนอยู่ไม่ไกล เข้ามาจับชีพจรให้คนบนเตียง ก่อนจะพยักหน้า แล้วถอยออกไปยืนนิ่งราวกับรูปสลักเช่นเดิม ข้าขี้ยิ้มบางเบาให้คนบนเตียงอีกครั้ง ข้าในตอนนั้นช่างโง่งมนัก ไม่รู้เลยว่าสตรีที่ร่ำไห้จนน่าสงสารให้เสี่ยวเจียวผู้นั้นเป็นคนเดียวกับคนที่พรากลมหายใจของนางไป เสียงที่เอ่ยแม้แต่ข้ายังรับรู้ถึงความเย็นชาของตนเอง ก่อนที่ข้าจะก้าวออกมาจากจวนตระกูลเซิน นายท่านเรียกข้าไปพบ แล้วบอกกับข้าว่าให้ดูแลท่านให้ดี อย่าให้ท่านหลงเดินไปในทางที่ผิด อย่าให้ท่านพาตนเองไปสู่หนทางแห่งความตาย ในตอนที่ข้าได้ฟังครั้งแรก ข้ารู้สึกสงสัยยิ่งนัก ว่าในท่านมาบอกกับข้าเพราะเหตุใด จนกระทั่งวันนี้ ข้าถึงได้เข้าใจ ไม่จริง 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 ไม่มีบิดาคนใดที่ไม่รู้จักบุตรของตน แม้ท่านจะโกรธแค้นโชคชะตา เกลียดชังบิดา อยากก้าวไปสูงส่งเหนือใคร แต่ข้าอยากให้ท่านรู้ว่าบิดาของท่านรักท่านมากกว่าที่ท่านคิด และการที่ท่านกล้าเอาตระกูลเซินมาเสี่ยง เพียงเพราะอยากจะให้ทุกคนล่มจมไปพร้อมกันนั้น คือสิ่งที่โง่งม ไม่ ไม่จริง ไม่จริง ข้าไม่เชื่อ ข้าไม่เชื่อ มิใช่บิดาท่านหรอกที่เห็นแก่ตัว ท่านต่างหากที่เห็นแก่ตัว ข้าอยู่ข้างกาย ภักดีทำทุกอย่างเพื่อท่าน ท่านก็ยังทิ้งข้า ผู้คนที่ข้านับถือ อย่างลุงหวง ท่านก็ยังใช้ประโยชน์จากเขา ท่านเอ่ยปากบอกลุงหวง ให้เลิกช่วยเหลือยามที่ถูกรังแก ข้าถึงได้โกรธ จนยอมหาวิธีเรียกร้องความสนใจของฝ่าบาท ให้มาหาท่าน ท่านนึกว่าข้าไม่รู้หรือ ข้ารู้สิ รู้ดี แต่เลือกที่จะปิดหูปิดตามองข้าม ทำเป็นมองไม่เห็น เพียงเพราะว่า ข้าเชื่อใจท่าน เลือดสีคล้ำยิ่งไหลหลั่ง เมื่อคนบนเตียงกระตุกร่างซ้ำๆ ดวงตาที่เคยอ่อนใสเบิกโพลง ราวกับจะจารจำใบหน้าของข้า ติดตัวไปยังปรโลก ข้ายังคงแย้มยิ้มส่งนาง น้ำตาของข้า ความภักดีของข้า ความเสียใจของข้า ข้าจะฝังมันทั้งหมดไปพร้อมๆกับร่างนางเช่นกัน รู้หรือไม่ หากข้าอยู่ข้างกายท่าน ข้าอาจจะช่วยท่าน หาวิธีดีๆ ขึ้นเป็นหวงกุ้ยเฟย ที่มีคนนับหน้าถือตา มิใช่แค่กุ้ยเฟย ที่ตกเลือดตาย เพราะคลอดบุตรเช่นวันนี้ และไม่ใช้วิธีโง่ๆ เช่นโค่นฮองเฮาด้วย ไม่รู้หรือว่าฮองเฮาที่เป็นยิ่งกว่าฮองเฮาอย่างเหนียนฮองเฮา จะไม่มีวันมีใครมาแทนที่ได้ แค่ท่านคิดจะโค่นนาง ท่านก็เหยียบลงไปปากประตูผีแล้ว ท่านว่าข้าชั้นต่ำ ท่านเองก็โฉดเฉาไม่ต่างกัน นึกหรือว่าตนเองฉลาดล้ำเหนือใคร คนตรงหน้าเบิกตาเหลือกลานจ้องข้า ลิ่มเลือดบางส่วนไหลออกจากปาก ข้าใช้ผ้าผืนบางซับให้เบามือ ก่อนจะขี้ยิ้ม ท่านไม่รู้จริงๆหรือ หากฮ่องเต้ปรารถนาข้าเช่นนั้น มีหรือจะต้องรอท่านอนุญาต และสตรีเช่นข้า หากต้องการปีนแท่นพระบรรทมจริง ท่านจะขัดขวางได้หรือ ท่านไม่ได้ฉลาด ไม่เลย ท่านก็เป็นเพียงสตรีทะเยอทะยาน โง่เขลาจนน่าสงสาร ข้ามองพระชายาผู้ที่ข้าทำทุกสิ่งให้เพื่อรอยยิ้มของนาง ทำทุกอย่างเพื่อให้นางมีชีวิตมั่นคง งดงามในวังหลังที่กลืนกินผู้คนแห่งนี้ พระชายาที่ในที่สุดแล้วก็เลือกที่จะทิ้งข้าโดยไม่สนใจ พระชายาที่กำลังกระเสือกกระสนร่างกายเป็นครั้งสุดท้าย แต่เอาเถอะ ในเมื่อท่านเลือกเอง วันนี้ก็จงชดใช้ผลกรรมของตน บุตรชายของท่านจะถูกเลี้ยงดูโดยฮองเฮา และจะเป็นฐานอำนาจให้ฮองเฮา ส่วนท่าน แม้แต่ลมหายใจ ท่านก็รักษาไว้ไม่ได้อีกต่อไป ร่างนั้นกระตุกอีกไม่กี่ครั้งก็แน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง มองมาทางข้า ราวกับจะไม่ยินยอม ข้าเพียงแต่เดินไปปิดดวงตาคู่นั้น โกรธหรือ อาฆาต แล้วเป็นเช่นไร สุดท้ายข้าก็ยังคงมีลมหายใจ เจ้าต่างหากที่ต้องนอนทอดกายสิ้นลม ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ